วันนี้เราสำรวจโลกเนเธอร์นะครับ ซึ่งโลกเนเธอร์นั้นมีเต็มไปด้วยอันตรายหรือเปล่า ซึ่งสิ่งที่เราเกลียดที่สุดคือลาวา นะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมเลย bye โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับวันนี้กับอ้ำเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะเล่น Minecraft อันเนี้ยเดี๋ยว เราจะต้อง craft ของชิ้นนี้นะนี่คือ Flint and Steel เพราะฉะนั้น ข้อความนี้สอนให้รู้ว่า หมุนเพลงยังไงให้สะดวกที่สุด เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ โอเคดีละไม่ต้องสนโลกเธอดาบไปเรียบร้อย เตรียมตัวเราพินเล่นรวมได้เลยนะนับ3 2 1ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เฮ้ยเฮ้ย ยังไว้ใจได้นิดนึงแต่มันสูงไปหน่อยนะ มันสูงไปหน่อยนะเพื่อน ซึ่งเราต้องการสิ่งนี้ เราไม่ต้อง เฮ้ยทำไมเราโดนล้อมอะ เหมือนเรารู้สึกมันโดนล้อมเนี่ย จริงด้วยรู้สึกโดนล้อมจริงๆด้วย แล้วก็ gold nugget ซึ่ง gold nugget นั้นมีความสำคัญสูงอยู่ แล้วก็ถึงเวลาจะลา pickaxe ที่เราขุด อะไรวะจำไม่ได้ละอ่ะช่างมันเถอะ งั้นแปลว่า งั้นขุดนี้ไปก่อนเลย โอเคได้แล้ว เอาแค่นี้พอ จากนั้น เตรียมตัววางนี้มา พอเราเก็บของให้ง่ายที่สุด นี่นี่ นี่ นี่นี่ โอเคลองคนนี้ดิ อีกเยอะๆอยู่ คนแมงตกมากลางเอ้ยอย่างนี้เหรอ โอเคแค่นี้พอ ยังได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ยผมได้เสียงเรามาใกล้ๆฮะ คุยที่สุดเหมือนกัน เฮ้ย แล้วก่อนพังแล้ว นี่คือการไว้อะไรที่ขุดทอง โอเคแค่นี้พอแล้ว จากนั้นก็ขึ้นอย่างนี้ เราไม่รู้ว่ามันมืดหรือยังวะจริงด้วยดิเอ้ยพี่เล่นพี่ลินยานะ อย่าให้ฉันกดนะเพราะว่าเรามี knockback อยู่นะ พี่ลินเต็มตัวตายเพราะว่าผมมี knockback อยู่ นี่ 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 เฮ้ย อุ้ยชิงชิงชิงหนีชิงหนีชิงหนีอุ้ยสุดตายแบบนี้ไม่ได้ผลหรอก โดนเอง นี่ไม่ต้องเล่นเลย อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อีแทบจะไม่เข้าเลย ช่างมันเถอะเอ้ยยังไม่โดนยังไม่ได้ยังไม่ได้ เรื่องมันอีกว่า หรือว่าพ่อตับทองโอเคช่างมันเถอะ ฮะ ทีนี้เราจะขึ้นตรงนี้ยังไงดี เฮ้ยตกใจเลย ตกใจหมดเลย เฮ้ยมันมาทางนี้ กินก่อน โอเคโอ้ยป้องกันให้ทันอยู่ เรียบร้อยโดนที่ หนึ่งหมูลุมไม่บาย แล้วก่อนนะ ขึ้นตรงนี้ได้เหรอ เฮ้ยจริงๆนะขึ้นตรงนี้ได้เลย เราไม่ได้อยู่สภาพ ว่าการล้อมนะ อะไรไง เราไม่ได้อยู่สภาวะกลางวงล้อมเลย ถ้าอยู่นี่ มันเป็นปัญหาแน่ๆมันมีปัญหาทุกเมื่อ นี่ เนี่ยพิกลี่แก นี่ ตกข่าวได้ไหมไม่ไหว ตกข่าวไปหนึ่งลาย เฮ้ย นี่มันตอนที่สงบที่สุดนะ แต่มันเข้ายังไงวะนี่คือประเด็น จากนั้นก็ขุดนี้ได้เลย โอเคจากนั้น เราขวานมาจริงๆด้วยเราขวานจริงๆด้วย นี่ เสียงน่ากลัวน่ากลัว จำคำที่ โอเคช่างมันเถิดเราจะขุดดิ่งลงนะ ค่อยๆลง โอเคค่อยๆลงนะ ค่อยๆลงไม่งั้นเราตาย ค่อยๆลงค่อยๆลง ค่อยๆลงค่อยๆลง เราสูงที่80ที่เหลือก็ ขวานแล้วไม่ใช้งานแล้วอ่ะ ต่อมาค่อยๆต่อ โอเคแค่นั้นพอ นี่เราสูงแค่นี้เหรอ แต่ถ้าพี่ลงมานะคือจบ เราจบ เนี่ยผมว่า ดอกแมนแนนไปได้ไกลทีนี้ โอเคนี่พอละ นี่ไง นี่ สูงแค่71เอง ไม่มาก โอเคแค่นี้ยังไม่พอยังไม่พอหรอก พี่เอ็กจะพังนะเนี่ย ไม่นะพี่เอ็กเลยเดี๋ยวผมขุดไปล่างก่อนกว่าผมจะตาย กว่าจะตายจริงๆเฮ้ยที่กูเหล็กก็จะพังเลยอะที่คืนวาระสุดท้ายของ เกือบแล้ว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  เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว นี่ไงยังอย่าได้อย่าได้เฮ้ยยังรอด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  โอเคลงไปอีกนิดนึง ยังไม่ได้ ค่อยๆขุด ยัง ไม่พัง ยังไม่พังอีกเฮ้ย ยังอีกนี่คือใกล้แล้วก็ใกล้จะพังละ เฮ้ยยังไม่พังอีกเหรอ ตามจริงยังไม่พัง สามสามก็พอแล้วเอาสามไม่พอ จะกดยิงตรงนี้เลย นั่นไงวาระของจริงละ เฮ้ยต้องกลับไปเอา ต้องกลับไปพักที่อุ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ย ต้องกลับไปเอาที่ขุดเหล็กสักที ทำให้ลงดีๆก็ไม่ได้ แล้วอะไรไปช่วยได้ มีแต่เสียงที่รบกวนนั้นแต่ในคลิปนี้ไม่มีเสียงนะบอกไว้ก่อน โอ้โคตรเบาโคตรเบา แล้วขึ้นก็โคตรโคตรยาก ไม่ว่าจะมืดหรือเปล่า ขึ้นละ โอเคค่อยๆลงค่อยๆลงดีกว่า น่าจะโอเคผมได้โกตรงนี้แต่ที่ขุดพังแล้ว ค่อยๆขึ้นค่อยๆลงค่อยๆลง ลงงี้ อย่ามองอย่ามองดีกว่า เรามีวิธีแบบนี้อยู่ โอเคเข้าเต็มตัวโล่ป้องกันมาแล้ว เอาดีกว่า เฮ้ยอียาเฮ้ยจะหมดแล้วไม่ เฮ้ย เอ้ยไม่ นี่วะ เฮ้ยมันจะมืดแล้วไม่ได้แล้วไม่มีเวลาแล้ว รีบนอน เฮ้ยเกิดไม่รอดเกิดไม่รอดถ้าเอาสามีเกินนึง บุญบุย เฮ้ยแมงมุมอย่างดีนะที่มีแมงมุม นี่ เราก็แค่ต้องการขนใยเท่านั้น ไม่โดน แค่ไงก็ไม่โดนหรอก โอเคได้กระดูกมันมีฟรีๆ เฮ้ย ที่ขุดเหล็กก็พังเรียบร้อยแล้ว สภาพมาดี ตัดนกมาเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่เราได้มานั้น คุ้มค่าไหมคุ้มอยู่นะ คุ้มในบางกรณีทำบางกรณีดี16พอ น้อยกว่าของเก่าอีก9ตัง บางโหดิต้องใช้นิดนิดหนึ่งนิดนิดหน่อยหน่อย ติดแค่น้ำจิ้มนิดเดียว น้ำจิ้มเหรอ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าเหล็กนั้นในของเรานั้นไม่เพียงพอต่อการใช้งานหนึ่งครั้งนะ เพราะฉะนั้น เอาหนึ่งก้อน เอาเนื้อมา ขุดเหล็กอีกตลอดเวลา ซึ่ง ใน EP นี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆหรอกใช่ไหม มันจะบุกเข้ามาทีนี้ เราจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า หรือจะทำยังไงดี นะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย ไม่น่าเสียพีเอ็กเลยนี่เราจะกดตรงนี้สักหน่อย